เนียจะแจกของในกล่องนี้นะคะทุกคน น่ารัก สวยมาก Nuania สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nuania เย้วันนี้นะคะเนียจะมาทำตามหัวข้อคลิปเลยนะคะทุกคนนั่นคือการ unboxing นะคะของจาก Official BLACKPINK เนียเพิ่งทำ reaction นะคะเพลงไปของ BLACKPINK ไปนะคะเพลง Love Sick นะคะของ The Album นะคะทุกคน แต่ของที่มาตอนนี้เป็นของตอนเพลง How You Like That ค่ะทุกคนขอยอมรับเลยว่าเพลง How You Like That ออกแล้วออกเมื่อ2-3วันที่แล้วใช่ปะเนี่ยก็แบบไปกดสั่งของมาเลยแต่ว่าของเพิ่งได้ทุกคนมาช้ามากเพิ่งได้เมื่อกี้เลยเราก็เลยจะมา unboxing พร้อมกันนะคะทุกคนถึงจะช้าแต่ก็ให้อภัยกันหน่อยนะคะนี่ไม่รู้ว่าทำไมถึงช้าอาจจะเป็นเพราะว่าติดโควิดหรือว่าของส่งมาจากเกาหลีก็เลยแบบหลายขั้นตอนช่วงนี้นะคะสาวๆก็ออกเพลงกันเยอะด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ชื่นฉ่ำหัวใจได้ของมาก็แบบ ช้าเสียใจมากจริงๆอยากได้ของใหม่อะนะอยากได้ของแบบ the album มากเลยแต่ว่าคลิปนี้ก็ unboxing สำหรับของ How You Like That ไปก่อนนะคะทุกคนก่อนที่เนี้ยจะไปเปิดกล่องนะคะฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้กันก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าเนี่ยจะแจกของในกล่องนี้นะคะทุกคนถ้าไม่กดไลค์กันเยอะๆนะคะอาจจะไม่มีการแจกของในคลิปต่อไปนะคะทุกคนว่าไปก็ ไปแกะกล่องกันค่ะทุกคนก็เพิ่งทำ react ของ Love Sick Girl ไปนะคะเพลงใหม่ก็ feel ขายฝั่งอเมริกาเนาะมีใครรู้สึกเหมือนเนียไหมใครยังไม่ดู react นะคะกลับไปดูได้นะคะทุกคนตอนแรกเนี่ย plan ว่าจะ cover dance เพลงนี้ด้วยแต่ก็คงไม่ได้ทำแล้วเพราะว่าจะพักหรือว่าจะทำดีทุกคนคิดว่าไงใครอยากเห็นเนีย cover dance เพลงนี้ไหมคะถ้าอยากเห็นก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างกันเยอะนะคะเผื่ออาจจะทำนะคะทุกคนต้องแกะของ How You Like That ก่อนซึ่ง cover How You Like That ไปแล้ว cover Ice Cream ไปแล้วกำลังจะ cover Love Sick Girl แล้วของ How You Like That เพิ่งมาเลิศมากกติกาการแจกนะคะจะมาท้ายคลิปเนาะดูกันให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาบอกว่าจะแจกอะไรยังไงนะคะนี่แกะออกมาก็กระดาษ อ่ะ แค่ เนี่ยสั่งเสื้อมานะคะทุกคนตาตอนแรกไม่คิดจะซื้อเลยเพราะปกติไม่ค่อยสั่งผ่านเว็บจะแบบไปซื้อหน้าคอนเอาหรือว่าแบบให้ฝากเพื่อนซื้ออะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นครั้งแรกนะทุกคนที่เนี่ยแบบกดเว็บ Official เลยซึ่งแบบมันตื่นเต้นนะตอนแรกเนี่ยตื่นเต้นจนเนี่ยไม่ตื่นเต้นแล้วเพราะว่ากว่าคงจะส่งมาคือมันนานจนแบบลืมไปแล้วทุกคนพอของมาปุ๊บก็อ๋อเพิ่งนึกออกว่าเอ้ยฉันสั่งมาเหรอลืมไปเลยแล้วก็จ่ายภาษีอะไรเรียบร้อยนะคะทุกคนก็เนี่ยสั่งเป็นเสื้อเป็น hood นะคะลายสีสาวทั้ง4คนเลยเดี๋ยวมาแกะคนแรกกันแกะยังไงให้มันแบบ ไม่พังมากเขาห่อมาแบบปิดต่อไม่ได้ขออนุญาตตัดถุงนะคะ แทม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 เป็น lisa นะคะทุกคนนี่สกรีนใหญ่มากบนเสื้อใครเม lisa ยกมือขึ้น ข้างในเป็นเขียนว่า BLACKPINK ด้วยน่ารักมากบอกเลยว่าใครเป็นเม lisa ได้ตัวนี้ไปคือแบบ happy นะคะนี่คนแรกด้านข้างของเสื้อมีโลโก้ด้วยทุกคนคล้ายๆกุญแจเห็นไหม สำหรับคนแรกที่จะแกะก็จะเป็น lisa นะคะทุกคนน่ารักสวยมากเนี่ยชอบ lisa ลุคผมแดงมากกับลุคผมเขียวของเพลงไอศครีมคือแบบ lisa สุดปังมากนี่ตัวแรกนะคะทุกคนตัวต่อไปยังไม่แกะก็รู้แล้วก็คือยายเกียวน่ารักมากซึ่งเนี่ยก็เป็นเมนเกียวนะคะทุกคนรู้แฟนคลับรู้ฉันเป็นเมนเคียวเหมือนกันเด้เลยแค่เปลี่ยนลายน่ารักมากอันนี้เป็นเสื้อ official นะทุกคนอยากรู้ราคาไหมที่จะแปะราคาไว้ข้างล่างเอาจริงป่ะคุ้มนะคะซื้อของ official นะคะทุกคนซื้อของจริงไปเลยใส่แล้วภูมิใจนะคะตาซึ่งลุคนี้นะคะเป็นลุคที่เนียถ่ายรูปลงไปด้วยนะคะ cover poster teaser นะคะนี่สวยมากเนี่ยชอบลุคนี้มากอันนี้ตัวที่2นะคะตัวใหญ่อยู่นะทุกคนเนี่ยใส่น่าจะหลวมทุกคนก็เอาไปใส่เป็น oversize กันนะคะมาตัวที่3 jisooลุคนี้ก็สวยเป็นลุคติดโบสองข้างอันนี้เป็นลุคโปรดของเนี่ยสำหรับ jisoo เลยสวยไหม สวยมาก เนี่ยรู้สึกว่าคนไทยก็เมน jisoo เยอะอยู่นะเนี่ยเคยลงคลิปหนึ่งใน TikTok ถามทุกคนว่าใครเป็นเมนใครบ้างคนแบบเมน jisoo เพียบเลยนี่เราจะแกะแบบไม่อธิบายมากนะคะแกะแบบเอาให้ดูแล้วก็แจกไปเลยคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปแจกซื้อมาแจกโดยเฉพาะเพราะว่าไม่รู้จะรีวิวอะไรทุกคนตอนนั้นที่เนี่ยแบบซื้อเป็น คอนแทคเลนส์ BTS มาก็แบบเราก็รีวิวได้ว่าแบบอันนี้สีนี้นี่สีนี้แต่ว่าพอเป็นเสื้อแล้วแบบไม่รู้จะพูดยังไงนะคะทุกคนแต่ว่ามันก็เป็นลายที่แบบทุกคนเห็นมาแล้วตั้งแต่แบบใน Official ของ BLACKPINK อันนี้เป็นแชงนะคะทุกคน สวยก็ ไปแล้วนะคะ4ตัวแต่ก็ถือว่าคลิปนี้นะคะไม่ได้เน้นมารีวิวมาเน้นแจกเนาะบอกเลยดีกว่าว่าจะแจกยังไงนะคะอยากจะบอกทุกคนว่าเนื่องจากเนี่ยเป็นเมนเกียวนะคะทุกคนก็เลยอยากจะขอยึดเสื้อเกียวไว้ตัวหนึ่งนะคะขอตัวหนึ่งนะคะทุกคนอีก3ตัวคือเนี่ยแจกเลยนะคะแต่เนี่ยขอเสื้อเกียวไว้นะคะทุกคนขอบคุณค่ะนี่จะแจกทั้งหมด3ตัวนะคะทุกคนนั่นคือมีเสื้อของแชงนะคะมีของ jisoo แล้วก็ของ lisa นะคะทุกคนแจก3ตัว3คนนะคะก็กติกาก็คือเนียจะให้ทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ก่อนนะคะสำคัญมากๆเลยนะคะก่อนที่จะคอมเมนต์นะคะก็เนี่ยถามทุกคนว่าทุกคนเป็นเมนใครใน BLACKPINK นะคะแล้วก็ทำไมถึงชอบ BLACKPINK นะคะ2คำถามนะคะเป็นเมนใครและทำไมถึงชอบ BLACKPINK คอมเมนต์กันมาเยอะนะคะเนี่ยจะไล่อ่านนะคะแล้วก็ถ้าเกิดเนี่ยชอบคอมเมนต์ไหนที่สุดนะคะก็จะแจกไปเลยนะคะคนละ1ตัวทั้งหมด3คนนะคะจะขอพูดไว้ก่อนว่าจะไม่ได้แจกแบบว่าถ้าใครคอมเมนต์ว่าเป็นเม lisa จะแจกเสื้อ lisa ขออนุญาตไม่ fix ว่าแบบจะได้ตัวไหนไปนะคะแบบขออนุญาตแจกจ่ายไปนะคะถือว่าช่วยกันหมุนเมนนะทุกคนสมมติว่าเราเป็นเม lisa แต่ถ้าเกิดเราได้ jisoo ไปเราก็ happy เหมือนกันนะคะเพราะว่าทุกคนใน BLACKPINK น่ารักหมดแล้วเราก็จะเป็น Blink ที่น่ารักนะคะทุกคนคอมเมนต์กันมาเยอะนะคะเนี่ยจะ เลือกมาทั้งหมด3คนเนี่ยจะแพ็คของส่งให้เองนะคะทุกคนแพ็คด้วยตัวเองค่ะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเอาตรงป่ะเนี่ยอยากซื้อมาใช้เองแต่ว่าเนี่ยก็แบบอยากแจกน้องๆด้วยก็เลยแบบเหมามาเลย4ตัวคิดไปแล้วตั้งแต่แรกเฮ้ยออกมา4ตัวเราจะซื้อ4ตัวเก็บไว้ตัวหนึ่งแล้วก็แบ่งให้น้องๆ3ตัวเป็นพี่ที่ดีไหมคะอยากแจกทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะคอมเมนต์กันเยอะนะคะทุกคนหมดเขตวันที่17ตุลาคมค่ะคอมเมนต์มาเยอะนะคะและพี่เนียจะมาตัดสินวันที่17ตุลาคมตอนเที่ยงค่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ มาคอมเมนต์กันเยอะๆนะเดี๋ยวจะแจกให้เลยก็สำหรับคลิปนี้นะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะไปละบ๊ายบายจะอ่านของทุกคนหมดเลยนะเพราะฉะนั้นเป็นไว้เยอะๆนะคะ